สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวแป้งนะคะ แป้งวันนี้นะคะเราก็เอามายกตัวอย่างมาแค่ 6 ตัวนะคะ แป้งที่เราแบบว่าใช้ผ่านการใช้งานมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะได้บอกถูกว่า แป้งตัวไหนใช้ดี แป้งตัวไหนใช้แล้วมันแบบไม่ค่อยแบบว่าจะเหมาะกับเราสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะเอามารีวิวให้ดูนะคะ ก็คือจะมีอยู่ 6 ตัวนะคะ ก็จะมีตัวแรกนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นของบาบาร่านะคะบาบาร่านะคะ บาบาร่านี้ก็มันก็จะมีขายทั้งในเซเว่นแล้วก็นอกเซเว่นนะคะ ตัวนี้มัน ตลับเล็กนะคะ มันก็ราคาเบาๆนิดนึงนะคะ ก็ลองไปดูนะคะบาบาร่านี่มันเป็นแป้งที่แบบว่า ใครที่หน้าไม่มีปัญหานะคะ ใครที่หน้าแบบไม่มันหน้าไม่เยิ้มรูขุมขนไม่กว้างสามารถใช้ได้นะคะ ปกตินะคะ เป็นแป้งที่ตบระหว่างวันได้แบบเนียนแบบก็โอเคนะคะ ก็ตบระหว่างวันได้โอเคนะคะ แต่ว่านะคะ นี่ค่ะ นะคะ แต่ว่าพูดถึงว่าความใสตัวนี้มันจะทำให้แบบว่าหน้าเราแบบ drop ลงนิดนึงนะคะ มันเพราะมันปกปิดแบบว่าสีมันจะแบบออกคล้ำๆนิดนึงนะคะ เบอร์2นะคะ ที่จะเอามารีวิวทั้งหมดจะเป็นเบอร์2นะคะบาบาร่านะคะสำหรับใครที่ไม่มีปัญหาก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่ามันไม่หนักหน้าค่ะ มันเป็นแป้งที่แบบว่าเวลาเราลูบไปมันจะเนียนนะคะ แต่การอำพรางรูขุมขนก็คงจะไม่เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็นิดนึงนะคะอำพรางรูขุมขนก็ได้ ก็นิดนึงนะคะ ก็โอเคนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นแป้งที่เนียนนะคะ ใช้ดีอีกแป้งหนึ่งนะคะ ข้อเสียของมันนะคะ ก็คือเวลาเหงื่อออกมันจะเป็นคราบนิดนึงนะคะ มันจะเป็นคราบแถวๆบริเวณหนวดของเรานิดนึงนะคะ เวลาเหงื่อออกค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นคราบขาวออกมาแล้วมันจะเป็นดำๆอะค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถใช้ได้นะคะ เพื่อแบบปกปิดนิดนึงนะคะ ทาแบบว่าไม่ให้หน้าแบบ ดู drop ดูหมองทำให้หน้ามันดูแบบออร่าขึ้นมานิดนึงก็สามารถใช้ได้นะคะ มันบางเบาค่ะ ไอตัวที่2นะคะ ตัวที่2ก็จะเป็น ตัวนี้นะคะเป็นคิวเพสนะคะคิวเพสนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งตัวหนึ่งนะคะ ที่เจ๋วใช้มาตั้งแต่ตอนสมัยที่เจ๋วทำงานอยู่นะคะ ก็จะเป็นแป้งตัวนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นคนที่ชอบใช้แป้ง คิวเพส สีชมพูนะคะ สีชมพูมุกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่ชอบใช้สีชมพูมุกแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์2เหมือนกันค่ะ ถ้าเบอร์1มันจะขาวมากนะคะ เบอร์2มันก็จะเข้ากับผิวสาวผิวสองสีนะคะ ตัวนี้นะคะ เบอร์2มันจะเข้า การ ปกปิดมันก็ถือว่าโอเคนะคะ การแบบว่าเวลาเราทาระหว่างวันนะคะไปทาระหว่างวันเวลามีเหงื่อมีอะไรก็ถือว่าโอเคค่ะ มันไม่จับตัวเป็นก้อนสักเท่าไหร่นะคะ มันก็ ถือว่าเป็นแป้งที่แบบว่าดีอันดับ อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ดีเลยอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือของ Q Paste นะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าระหว่างวันก็ถือว่ามันไม่เป็นคราบอำพรางรูขุมขนนี่ก็ นะคะ การอำพรางรูขุมขนนะคะ การแบบว่าเวลาเราตบระหว่างวันมันเนียนหรือเปล่านะคะ มันก็เนียนนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นสูงสุดนะคะ แต่ว่าโอเคเลยนะคะ ตัวที่3นะคะ ตัวที่3ที่ใช้มานะคะ ก็จะเป็น BSC นะคะ BSC ตัวที่3นะคะ ของ BSC ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะซื้อ refill มาใช้นะคะ ซื้อ refill มาใช้ เพราะว่าถ้าซื้อตัวจริงมันจะแพงมากนะคะ ก็ BSC มันไม่แพงมาก แต่ว่าถือว่าแพงค่ะ ก็ซื้อ refill มาใช้เบอร์2นะคะ พูดถึงว่ามันสำหรับใครที่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้านะคะรูขุมขนไม่กว้างนะคะ หน้าไม่มันนะคะ หน้าแบบธรรมดาโอเคเลยนะคะ มันเบาสบายหน้า มันไม่หนักหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ มันไม่หนักหน้าค่ะ มันจะเบาสบายนะคะ แต่ว่าการอำพรางรูขุมขนนะคะ การอำพรางรูขุมขนของ BSC นะคะ ก็ ถือว่า ก็โอเค แต่ว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เวลาถ้าใครที่รูขุมขนกว้างนะคะ รูขุมขนใหญ่ๆมันจะเข้าไปอุดตันในรูขุมขน มันจะเห็นเป็นจุดขาวๆนิดนึงอะค่ะ แต่ถ้าใครหน้าเนียนๆนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ BSC นะคะ เพราะว่ามันไม่มีปัญหา หน้าไม่มีปัญหาสามารถใช้ได้ แบบอันดับหนึ่งเลย อันดับ ไออีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ของ BSC นะคะ เพราะว่ามันไม่หนักหน้าค่ะ มันเป็นแบบแป้งที่เบาสบายหน้านะคะ ที่จะเอามานะคะ วันนี้นะคะ ตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ตัวที่5นะคะ ก็จะเป็นของ ตัวที่4ไม่ใช่ตัวที่5ตัวที่4ก็จะเป็นของดีเซ่นะคะ ของดีเซ่นะคะ ก็คงจะเคยเห็นบ้างนะคะดีเซ่ของดาราชื่อดังคนหนึ่งนะคะ ที่เขาโฆษณานะคะ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าผิวขาวมากๆนะคะ ผิวขาวแบบว่าไม่มีที่ติเลยนะคะ ไม่ใช่ผิวสองสี แล้วก็รูขุมขนไม่กว้างนะคะ หน้าเนียนหน้าใสนะคะ ตัวนี้ได้เหมาะสมเลย เบอร์2ก็ยังขาวเลยนะคะ เบอร์2นี่ทาก็ยังขาวเลยนะคะ ขาวเหลือง ขาวออกเหลืองเลยนะคะ ขาวเลย ถือเน้นความขาวเลยนะคะ เพราะว่าถ้าผิวสองสีธรรมดาใช้เนี่ยจะใช้ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะคะ ก็มีข้อเสียนิดนึง เวลามันออกแดดมันจะ drop นะคะนิดนึง เพราะว่า ตัวนี้สำหรับเหมาะสำหรับใครที่ชอบความการแบบว่า ปกปิดอย่างหนานะคะ ตัวนี้มันจะหนักหน้านิดนึง เพราะมันปกปิดได้ดีนะคะ มันจะหนา มันจะปกปิดได้หนานะคะสำหรับใครที่แบบชอบแต่งหน้านะคะ ตัวนี้มันจะปกปิดได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่า ข้อเสียนะคะ ก็คือเวลาเราออกแดดนะคะ เวลาเหงื่อออกมันจะเป็นคราบตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัวที่5นะคะ ตัวที่5ก็จะเป็นของ Aura Reed นะคะ Aura Reed นะคะ ก็ถ้าเป็นเบอร์2นะคะ ถ้าเป็นคนผิวสองสี ถ้าเป็นเบอร์2มันจะสำหรับคนที่ผิวขาวนะคะ ผิวขาวถึงขาวมาก เบอร์1ก็ขาวมากเลยนะคะ แบบว่า ขาวมากเลยแบบว่า ขาวแบบไม่มีที่ติเลยนะคะ ไม่ต้องแบบว่าขาวขาวขาวแบบขาวก้ำๆกึ่งๆไม่เอานะคะ เบอร์1นะคะ เบอร์2ก็คือต้องขาวขาวเนียนขาว ขาวเหลืองนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ แล้วก็ขาวนะคะ แต่สำหรับตัวเจ๋เองนะคะ ถ้าใช้เบอร์2หน้ามันจะลอยเลยนะคะ หน้ามันจะลอยเลย แล้วทีนี้มันปกปิด มันก็จะเป็นแบบเป็นคราบอะค่ะ เบอร์2แต่ที่ใช้ดีที่สุดก็คือเบอร์3นะคะ เบอร์3มันจะช่วยปกปิดรูขุมขน อำพรางรูขุมขนได้ดีมากๆเลยนะคะ เบอร์3แล้วก็เวลาเราใช้นะคะ เราใช้ควบคู่กับแป้งตัวที่เราชอบที่สุดเบอร์1เบอร์2ก็ได้นะคะ ตัวที่เราชอบที่สุด ตัวนี้เราเอามาไฮไลท์แถวโหนกแก้มนะคะ แถวกรามนะคะ แล้วก็แถวหน้าผากเราได้นะคะ หรือว่าเราทาใช้ผสมกับ นะคะ แป้งเบอร์2ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราเนียนใสนะคะ ตัวนี้นะคะข้อดีก็คือ เวลาเหงื่อออกมันจะไม่เป็นคราบนะคะ และมันจะใสนะคะ เบอร์3นะคะ พูดถึงเบอร์3แต่เบอร์2นี่มันจะเป็นคราบนะคะ แป้งยี่ห้อเดียวกันแต่มันต่างกันนะคะ เบอร์3มันจะไม่เป็นคราบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราใช้ผสมกับแป้งยี่ห้อที่เราชอบนะคะ เบอร์2กับเบอร์3ของตัวนี้ผสมกันนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ อีกตัวสุดท้ายนะคะ ตัวซ้ายก็คือของกิฟฟารีนนะคะ ของกิฟฟารีนนะคะ ก็จะเป็นของ White Teeth นะคะ ตัวนี้จะยกตัวอย่างของ refill ขึ้นมานะคะ เพราะว่า ถ้าเราไปซื้อตลับจริงมันจะแพงมากนะคะ มันถือว่าแบบว่าแพงสำหรับคนที่แบบว่า ไอ้กระตังไม่เยอะนะคะ ก็คือ500กว่าบาทนะคะ500กว่าบาท แต่ถ้าเราซื้อตลับอันนี้ประมาณ400นะคะ เอ้ยประมาณ200นะคะ200กว่าบาทนะคะ เวลาเราแป้งตัวนี้นะคะ ข้อดีของมันก็คือมันจะปกปิดรูขุมขนได้ดีนะคะ มันจะปกปิดรูขุมขนได้ดี แล้วก็อำพรางรูขุมขนได้ดี นะคะ แล้วเวลาเราทาระหว่างวัน มันจะไม่ตกตะกอน มันจะไม่เป็นคราบนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาเราทาระหว่างวันจะไม่เป็นคราบ เวลาเหงื่อออกตามหนวดตามอะไรเรา มันก็จะไม่เป็นคราบ เวลามันออกมันก็คือมันออกไปเลยนะคะ มันจะหน้าใสออก มันจะไม่ drop นะคะ เวลาเราออกแดดหน้ามันจะไม่ drop หน้าจะไม่หมองไม่คล้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ ของ White Teeth นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ไอ้ข้อดีแบบมากๆเลยตัวนี้นะคะ ก็คือเวลาเหงื่อออก เวลาเราจะเติมแป้งระหว่างวัน เวลาบนจมูกเราใช่ไหมคะ เราลูดแบบ เวลาเราลูดไปอย่างเงี้ย นะคะ มันก็จะเนียนใสเข้าไปเลยนะคะ มันจะคล้ายกับของออลลีเบอร์3นะคะ มันก็จะเนียนใสเข้าไปเลยนะคะ และก็รูขุมขนของเรามันก็จะ ไม่มันก็จะไม่อุดตันรูขุมขนด้วย และทีนี้แป้งตัวนี้นะคะ มันจะทาแล้วมันจะไม่เหมือนกับทาแป้ง มันจะเหมือนกับเราหน้าใสแบบธรรมชาติเบาสบายหน้าด้วยนะคะ โอเคนะคะ แป้งที่แบบว่าจะเอามารีวิวทั้งหมด 6 ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวที่จะชอบที่สุดนะคะ ก็คือจะเป็นแป้งของตัวนี้นะคะ ก็คือ White Teeth นะคะ รองลงมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ รองลงมาอีกก็จะเป็นตัวนี้นะคะของ Q Paste นะคะ ก็คือ 3 ตัวที่จะเลือกมาใช้นะคะ ตัวที่ใช้ดีมากๆนะคะ ใช้บ่อยๆก็คือตัวนี้นะคะ ใช้ประจำก็คือตัวนี้นะคะ ค่ะสำหรับใครที่กำลังลังเลในการเลือกซื้อแป้งนะคะ ก็ลองเอาที่จะแบบ แต่ละสภาพผิวที่แบบบอกไปนะคะ เอาลองไปใช้ดูนะคะ ว่าแป้งตัวไหนเหมาะกับสภาพผิวของคนแบบไหนนะคะ แบบผิวหน้าแบบไหนก็ลองไปใช้ดูนะคะ วันนี้ก็ มารีวิวแป้งเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อย่าลืมกดนะคะ กดติดตามช่องเซอร์เซอร์แจ๋วด้วยนะคะ ให้ด้วยนะคะเซอร์เซอร์แจ๋วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวเรานำมาฝากอีกนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ